ที่แท้เป็นทายาทเศรษฐีใส่เสื้อเก่าพกเงินวันละแสน สำหรับหนุ่มมาเซอร์ ต๊อด ศิณะ หวานใจของนางเอกสาวพีคภัทรศยาที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา ซึ่งหนุ่มต๊อดนั้นเป็นลูกชายคนโตของพ่อสิริพงษ์กับแม่เนตรนภิษกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และฮาร์ดแวร์ รวมถึงเน็ตเวิร์กที่มีมูลค่านับพันล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นทายาทธุรกิจพันล้านเลย ปัจจุบันหนุ่มต๊อดมีอายุ สามสิบเจ็ด ปี และยังมีคฤหาสน์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทที่ดูสวยงามอย่างมาก ต่อมาทางด้านพีคได้ออกมาเผยว่าหลังจากกลับมาคบกันครั้งนี้มีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วต๊อดก็เป็นคนใช่ ไม่ได้มองใครแล้ว และขอเรียนรู้กันไปก่อน ก็อยากจะใช้ชีวิตกับต๊อดไปนานๆ จากนั้นก็ได้เผยคำที่หนุ่มต๊อดใช้จีบตัวเองด้วยความที่ชอบดูพระจันทร์ แต่วันนั้นไม่เห็น จึงถามหนุ่มต๊อดว่าเห็นพระจันทร์ไหม แล้วหนุ่มต๊อดได้ตอบกลับว่า ดวงจันทร์อยู่ไหนไม่รู้ แต่ดวงใจอยู่นี่ ส่วนซิงเกิลเพลงแรกของสาวพีคจะมีมาให้ฟังเร็วๆนี้ ด้านต๊อดนั้นก็เคยทำงานในวงการบันเทิงมาบ้าง ทั้งถ่ายแบบโฆษณา แต่ที่แจ้งเกิดเลยจะเป็นงานละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์